รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนัดพบคนดี วันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมตามปกตินะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ แล้วก็ขอต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับท่านที่เพิ่งจะมาชมรายการนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ วันนี้ จะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับ นายทหารที่มีหลากหลายอรรถรสของชีวิตนะครับรบในประเทศ นะครับต่างประเทศ แล้วก็เข้าสู่วงการการเมือง แล้วก็เข้าสู่วงการนักการศึกษานักวิชาการ นะมีงานหลากหลายรูปแบบของชีวิตซึ่ง ก็ไม่ใช่ว่านายทหารทุกคนหรือว่าจบโรงเรียนนายร้อยมาทุกคนและจะมาในแนวนี้นะครับแต่ค่อนข้างจะพิเศษสำหรับบุคคลท่านนี้ท่านเป็นอดีตผู้ช่วยหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีกลาโหมกระทรวงกลาโหมนะครับ นายชวนหลีกภัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นช่วงปี 40 ถึง 43 นะครับแล้วก็เป็นผู้ชำนาญการประจำ คณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะครับว่านอนอยู่บ้านพิษณุโลกนานพอสมควรเหมือนกันเป็นยังไงก็ขอต้อนรับท่านพลเอกดร.กิตติศักดิ์รัตประเสริฐนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับนะครับครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณนะครับท่านที่วันนี้เดินทางมาไกลหน่อย
ด้วยความยินดีครับ
แต่ว่ามาออกช่อง กองทัพบกก็คงจะน่าจะถูกสถานีตั้งนานแล้วนะ
ครับ <laughs>
อย่างน้อยๆก็ ทักทายเพื่อนๆน้องๆทหารกันหน่อยก็เชิญเลยครับตามสบายอ่ะทักทายหน่อย
ครับก็ ขอกราบสวัสดีกับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง 5 นะฮะทีวีของกองทัพไทยนะกองทัพบกของเรานะครับแล้วก็ หวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์และสาระก็ต้องขอขอบคุณคุณดอนแดนสวรรค์นะครับน้องดอนที่ได้มาให้ออกรายการนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น ข้อที่เป็นประโยชน์กับสังคมครับ
ครับก่อนที่จะไปถึงจุดไฮไลท์ของชีวิตหลายจุดของท่านเนี่ย
ครับ
คนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะพ่อเป็นนายพลหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าแม่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ
<laughs> อ่าฮะ ครับ
มีถิ่นฐานบ้านเกิดที่ไหนบิดามารดาทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อผมลูกเจ๊กครับ
<laughs> ลูกเจ๊กหมายถึงว่าลูกคนจีน
<laughs> ลูกเจ๊ก ลูกคนจีนครับ
ครับ
กงมาจากเมืองจีน
อ๋อมาจาก
ฮะแล้วก็มาขึ้นเรือที่ชลบุรี
กงมาจากเมืองจีนมาขึ้นเรือที่ชลบุรี
เมืองจีน ชลบุรีครับ
ครับ
ฮะแล้วก็มาได้ภรรยาที่ชลบุรี
อ๋อภรรยาเป็นคนชลบุรีด้วย
ก็เป็นคน
ท่านเกิดที่ชลบุรีเลยหรือเปล่า
ที่ชลบุรีครับ
อ๋อเป็นคนเมืองชล
เป็นคนเมืองชล
อืม
นะฮะแล้วคุณพ่อที่มาเป็นทหารได้เนี่ยเพราะว่าพ่อเนี่ยไปรบสงครามเชียงตุง
อ๋อ
เป็นทหารอาสาสมัครได้เหรียญชัยสมรภูมิ
เป็นคนมาจากเมืองจีน
กงมาจากเมืองจีน
อ๋อกงมาจากเมืองจีนอ๋อ
ลูกก็ 50นะฮะมีกฎหมายว่าห้ามคนที่มีเชื้อสายจีน
ครับ
อย่าง 25% สมัยนั้นนะถือว่าเลือดชิด
อ่า อ่า
เป็นไม่ได้แต่พ่อไปรบสงคราม
อ่านั่นน่ะสิ อ่า
ได้เหรียญชัยก็เลยได้รับการยกเว้น
ยกเว้น
ในรุ่นที่สอบเข้าไปด้วยกันและเรียนอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ่า
พอขึ้นโรงเรียนเหล่าเนี่ยถูกออกหมด
อ๋อความไม่มั่นคง
ด้วย ไม่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมความไม่มั่นคง
<laughs> เขามองว่าอย่างนั้น
เรียนโรงเรียนอะไรมาบ้างครับให้เครดิตโรงเรียนหน่อยอย่างน้อยเขาก็ภาคภูมิใจเพราะว่าโรงเรียนหนึ่งจะมีคนเป็นพลเอกเนี่ยบางโรงเรียนไม่มีเลยนะ
ก็อยู่ชลบุรีก็จะเริ่มตั้งแต่โรงเรียนกล่อมปฐมมาไหว นะฮะแล้วก็ต่อมาก็เรียนโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนชนราษฎรอำรุง
ฮะ อ่า
แล้วก็คุณพ่อก็มองว่าอยากให้ลูกมีอนาคตนะเข้ากรุงเข้าพระนครเถอะ
ครับ อ่า
พ่อก็เลยส่งมาเรียนอยู่ที่พดุงศิษย์
อ๋อ
พิทยาที่บางซื่อ
อ๋อครับ
นะปี04ชั้นม.6 ปีสุดท้าย
อ่า ครับ
แล้วก็จากนั้นไปก็ไปสอบเข้าเตรียมอุดม
ครับ
ปรากฏสอบติดเป็นตัวสำรองก็เลยได้ไปเรียนที่สารวิทยาบางเขน
อ๋อครับครับ
แล้วก็ไปสอบถูกตัดคะแนนให้ตกถูกตัดคะแนนให้ตก
ฮะ ครับ
คะแนนความประพฤติ
ครับ
นะฮะแล้วก็เลยต้องมาเรียนอมวยศิลป์
ฮะ
นะเรียนอมวยศิลป์ก็ไปจัดรายการวิทยุพ่อก็จับได้อีก
อืม
พ่อก็บอกเฮ้ยแกไม่งี้ไม่ไหวนะสงสัยไม่จบแน่พ่อบอกแกไปเป็นทหารแล้วกัน
อ๋อ
พ่อก็เลยให้ไปสอบเตรียมทหาร
พ่อบอกว่าแสดงว่าพ่อชอบทหารแต่จริงแล้วพ่ออาชีพอะไรครับ
พ่อเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ครับเป็นช่างไดนาโมแบตเตอรี่
อ๋อช่างไดนาโมแบตเตอรี่แต่ให้ลูกไปเป็นนายทหาร
ใช่ครับ อยากให้ไปเป็นทหารรับราชการ
อ๋อ สอบจปรกี่ครั้งครับสอบเตรียมทหารกี่ครั้งถึงได้
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวนะติดเลยเตรียมทหารรุ่นไหนครับ
ครับ รุ่น7ครับ
เตรียมทหารรุ่น7บวกไปอีก11ปีถึงจะเป็นจปร
จร18ครับ
ครับจปร18
ครับ
รุ่นเดียวกันที่ดังๆนี่มีใครบ้างนะรู้สึกว่ารุ่นท่านเนี่ยดังเยอะ
อ๋อถ้าดัง
นับเลยฮะนับเลย
ดังนะฮะก็พลเอกสะพังกัลยาณมิตร
ครับ อ่า
ไม่มีใครรู้ไม่รู้จักนะ
ครับ
พลเอกปฐมพงศ์
เกษรสุข
เกษมสุขนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็ที่จะดังอยู่นะครับก็จะมีพลเอกเลิศรัตน์รัตนวณิช
อ๋ออะไรครับ เริ่มรับราชการ
ครับ
ครั้งแรกร้อยตรีที่ไหนครับ
เป็นนายทหารช่าง
อ่า
กองพันทหารช่างที่1รักษาพระองค์
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงนั้นเองมันช่วงสงคราม
อ่า
นะฮะแทนที่จะจบชั้น5เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นชั้น5เลย
อ๋อ อ่า
ปี12เนี่ยขึ้นชั้น
อ่า
4นะเขาก็บังคับให้ออกโดยการส่งไปเรียน
ครับ
ล่มและจู่โจม
กำลังพลในทหารไม่พอนะ
ก็มันหลังจากเสียงปืนแตกครับมันก็เกิดสงครามทั้งภายในและภายนอกมีทั้งผกคมีทั้งขจกมีทั้งโจรก่อการร้ายมีทั้งโจรจีนคอมมิวนิสต์มีทั้งกำลัง
อืม ครับ ครับ
กอง กำลังของเวียดนามกำลังจะบุกเข้าเรา
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะเราก็ต้องไปใช้ยุทธศาสตร์รบนอกพื้นที่
ครับ อืม ต้องการมีด่านกันไว้ไม่ให้ลัทธิคอมมิวนิสต์นั้นบุกรุกเข้ามาในไทย
ใช่ครับใช่ครับ บุกรบช่วงนั้นครับ
จึงมีนักรบนิรนาม
นักรบนิรนาม
333
333นะฮะนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันนายทหารที่ผลิตไม่พอ
อ๋อ อืม
โรงเรียนร้อยก็เลยเร่งผลิตปี12เนี่ยจบ 3รุ่น
อ่า อ่า
รุ่น5ต้นปีรุ่น6 กลางปี
ครับ อ่า
รุ่น7ปลายปีครับ
อ่า
เลขติดเลข4ปั๊บไปเลย
ตอนนั้นก็ดีใจไม่ต้องกลับมาเรียนต่อแล้วก็ถือว่าถ้า
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากครับคิดว่าโอเคเมื่อเขาไม่ออกเราก็ออกมาฮะเราก็ได้ติดร้อยตรี
อืม อืม ครับ
เราก็เป็นร้อยตรีเหมือนกันแต่ค่าวิชาแทนที่จะได้450ก็ได้เหลือแค่
ครับ ครับ
300นะฮะแล้วก็ไปสอบบิน
อ่า
ไปสอบบินปรากฏว่าทหารช่างเนี่ยมี22คนสอบบินได้2คน
อ่า
ก็ไปสอบบินแต่เราไปอยู่ช.1,001ผู้พันไม่ให้ไปเรียน
อ่า
ผู้พันบอกเฮ้ยคุณไปเป็นเลซองดีกว่า
อ่า
นะฮะพอปี13ท่านก็เลยส่งไปเป็นเลซองเลซองก็คือนายทหารติดต่อ
อ่า ไม่ใช่หน่วยหลัก
ทำงานกับ Just Mac
อืมอืมอ๋อ
ครับ
just max
ใช่ครับดูแล
อ่า
real estate ทั้งหมดของสหรัฐในประเทศไทย
อ๋อดูแลพวกสินทรัพย์
ใช่ครับ
อ่า
มันฐานทัพอเมริกันเต็มประเทศ
ครับ
ครับ
ก็ชีวิตมาถึงตรงนั้นเอาเป็นว่าตรงนั้นมาถึงจุดมาเป็นพันเอกและกันผู้การที่ไหนครับ
อ๋อ ก็จากช่วงที่ไปเป็นทหารเนี่ยนะครับชีวิตมันจะมีหลายแบบ
อ่า
นะฮะช่วงที่เป็นเลซองอยู่ระยะหนึ่ง
อืม
นะฮะแล้วก็ถูกส่งไปรบที่เวียดนาม
อ๋อครับ
นะฮะปี14พอไปรบเวียดนามเสร็จกลับมาปี15นะฮะพลโทเกรียงศักดิ์ชมานันท์
อ่า อ่า
ท่านก็ให้ขึ้นรถไฟลงใต้เลยครับ
อ่า
นะไปอยู่ที่บ้านสวนไอ้เหล่า
อ๋อ
ที่ร่อนพิบูล
ครับ
จากนี้ไปก็ได้ทำงานเป็นทหารช่างจริงๆ
อ่า
ก็คือสร้างหมู่บ้าน48หลังให้ชาวบ้านที่หยิบปืนขึ้นมาต่อสู้กับผกคกลุ่มแรกในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะฮะพอเสร็จจากงานสร้างหมู่บ้านเสร็จนะครับปี15ก็ถูกส่งลงไปที่ปัตตานี
อืม อ่า
สมัยนั้นเปาะเยะเปาะสูจำได้ไหมดังมากนั่นแหละครับก็ไปทำถนนจากตั้งแต่
ครับจำได้ ครับ
บ่อทองน้ำดำบางโงนะก็
อ่า อ่า
ปีหนึ่งก็ตัดถนนเสร็จ
ครับ
เห็นนายเห็นตัดถนนเก่งนะส่งลงไปเบตงเลย
อ่า อ่า
นะฮะไปอยู่เบตงก็ไปอยู่เบตง
อืม
ปี
ครับ
17นะครับนะฮะ18ขึ้นมาอยู่ที่จังหวัดตาก
อืม
นะฮะช่องแคบพบพระก็ไปตัดถนนนั้นเสร็จ
สรุปว่าทหารช่างเนี่ยถ้าไม่มีทหารช่างเนี่ยไปรบก็ลำบาก แทบจริงๆแล้วทหารช่างเนี่ยเหมือนกับจะเป็นหน่วยหลักเหมือนกันนะ
เขาเรียก first engineer
First Engineer
ครับ
อืม
engineer first ครับ
ครับแล้วมาได้ยศพลตรี
ก็โอ้ฝ่าจะมาได้พลตรีไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับคื
ไม่ใช่เรื่องง่ายยุคนั้นนะ
อหลังจากที่เป็นทหารแล้วเนี่ยปี 19 เข้าชั้นนายพัน
ครับ
พอปี 21 ก็มาเข้าเส
ครับ
พอจบเสก็เปลี่ยนลายครับอันนี้มาเป็นฝ่ายเส
ห้า อ่า
ทั้งยุทธการและการข่าว
ครับ
เรามาทำงานให้กับรองเสทหารพลเอกบุญฤทธิ์ทันทรานนท์
ครับ ครับ
นะครับก็อยู่กับท่าน
อ่า
2 ปีแล้วท่านขึ้นเป็นรองผบสุดก็อยู่ท่านอีก2 ปี
ครับ
ตรงนี้นะครับได้ประสบการณ์เยอะมาก
เยอะมากเลยตรงนั้นนะ
เยอะมากเพราะต้องดูแล11 กรมทุกอย่างต้องมาผ่านเราทั้งหมดเราเป็นคนดูให้นาย
อืม ครับ
แล้วท่านก็เป็นเขาเรียกว่า อีกตำแหน่งหนึ่ง
อ่า
นะฮะก็คือ ของไอโป
ครับ
นะครับ รัฐสภาอาเซียนปัจจุบันนี่แหละนะฮะท่านก็ต้องดูไปต่างประเทศเราก็มีโอกาสติดตามไป
ครับ ห้า อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็ทำงานฝ่ายเสนาธิการช่วงนี้ครับจะเปลี่ยนชีวิตไปอีกแบบหนึ่ง
อ่า อืมอืม
จากการสร้างทางกลับมาเป็นฝ่ายอำนวยการ
อ่า
นะฮะก็จะเป็นอีกแบบช่วงหนึ่ง
แล้วจุดที่หักเหดึงดูดกลับเข้ามาอยู่ในวงการการเมืองจุดไหนครับระหว่างพอทราบว่าท่านมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองแร่ด้วย
อ๋อ อีกตอนหนึ่งครับหลังจากที่เกษียณมาแล้วนะฮะแต่ช่วงที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือว่าช่วงที่
อ่า อ๋อครับ
ปี 2535 นะฮะช่วงนั้นเกิดอะไรครับ
ฮะ ครับ
พฤษภาธมิฬใช่ไหมครับตอนนั้นนะครับ
เสื้อพระธมินครับจำได้
เป็นพันเอกพิเศษตั้งแต่ปี 30 นะฮะเหตุที่เป็นพันเอกพิเศษปี
อ๋อ
30เป็นพันเอกปี
อืม
28 30 เป็นพันเอกพิเศษเพราะเนื่องจากตอนนั้นมันมีเหตุการณ์กันยาพาเพลินจำได้ไหมครับ
ครับ อืม
ที่ พลตรีมนูญกิจลูกขจรท่านมีการปฏิวัติ
ครับ เมษาฮาวาย
เมษาฮาวาย
อืม
เมษาฮาวายเสร็จก็มากันยาพาเพลิน
ครับ
สองช่วงนะฮะแพ้ทั้งคู่นะฮะก็ถูกตอนนี้แหละครับที่ถูกแค่ว่า
อ่า อ่า
ถูกนายเนี่ยบังคับให้ย้าย24
อ่า
ชั่วโมง
อ่า
สุดท้ายก็ต้องมาต่อสู้จนกระทั่งสำเร็จนะฮะแล้วพอช่วงปี
อ่า
28เนี่ยก็มีการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปพานายหนี
อ่า
นะฮะพานายหนีออกมาได้นะฮะแล้วท้ายสุดนายก็เลยขึ้นเป็นรองผบ.สูงสุด
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็ส่วนท่าน พลเอกสุภาโคชเสนี
ครับ
ได้ขึ้นไปเป็นผบ.สูงสุด
อ่า
ท่านก็เลยให้ตำแหน่งเป็นพันเอกพิเศษปี 30 ครับ
อ๋อครับกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้นี่
นะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปเป็นผู้อำนวยการนะครับ หัวหน้ากองแผนและยุทธการทหาร
อืม
นะฮะแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการนะสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง
ครับ
นะครับจนถึงปี
อ่า
35นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย35เนี่ย ก็สมควรจะเป็นพันเอกพิเศษละ
ครับ
ปรากฏไม่ได้ครับนะฮะก็เลยไปเรียนนิด้า
อ๋อ
ไปเรียนนิด้าปี36
ไม่ได้เป็นนายพลช่วงนั้นก็มาเรียนนิด้า
ไปเรียนนิด้า
แก้เครียดไปหน่อย
เครียด
ก็จบปริญญาโท
ก็จบปริญญาโทที่นิด้าครับ
อืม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 ครับก็เลย พอจบนิด้าแล้ว
ครับ
ก็มีส่วนที่ทำให้ขึ้นพลตรีไหม
พอ จบนิด้าช่วงนี้นะครับที่ได้เป็นพลตรีนะฮะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานทหารพัฒนา
อ่า ครับ
นะฮะแล้วช่วงนั้นเองเนี่ยในปี 38 มีนโยบายของรัฐบาลส่งเสริมให้ข้าราชการออกมาลงเลือกตั้ง
ครับ อ่า
นะฮะเราก็มองว่าไอ้นโยบายที่เราทำไว้หลายๆอย่างเนี่ยเจ้านายเราเนี่ยเอาของเราไป แบบเหมือนไม่ทำอย่างที่เราคิดนะฮะล้มโครงการเราหมดหมู่บ้านนะวังเขมรที่บุกรุกแล้วเราทำยังไงให้อยู่กับราษฎรอยู่กับประชาชนอยู่กับที่ดินป่าไม้ได้อย่างเงี้ยนะครับท่านก็ไปล้มโครงการเราก็เลยตัดสินใจลงเลือกตั้งปี
อ่าครับ อ่า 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 ครับ ครับอ่า อ่า
38นะฮะก็ปรากฏว่าไปตกหลังคาครับ นะฮะที่โรงเรียนวชิรวุฒิ
อ่า
ฝ่ายอนุบาล
ครับ
ติดกับหลังสน.ดุสิตเขตดุสิตนะครับก็ไฟไหม้
อ่า ครับ อ่า
ตกลงมาสลบเลย
อืม
นะฮะสารวัตรแลมโบ้ก็ไปปั๊มหัวใจขึ้นมาก็ต้องติด นะฮะหนี้บุญคุณก็คือช่วยชีวิตเอาไว้
อ๋อ
นะฮะเลยแทนที่จะได้สสไม่ได้เลยเป็น
สารวัตรแลมโบ้สุรโชควิเศษจักรพันธ์เนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับนะคนนี้เป็นคนช่วยชีวิตไว้
<laughs> มันกันเองนั้นอ๋อเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
นั่นแหละครับนะฮะก็เลย
อืม
อะไรล่ะครับกลับไปรับราชการใหม่
อ๋อ
พอกลับราชการใหม่นะฮะ ปี39เนี่ยก็ทำเต็มที่เพราะว่ามันเป็นต่อเนื่องตำแหน่งเดิม
อ่า
นะฮะคือไปอยู่ผู้อำนวยการสำนักงานทหารพัฒนาเนี่ยมีหน้าที่ในการที่ไปขออนุมัติให้ทหาร
อ่า
กองประจำการมีโอกาสเรียนถึงม.6
อ่า
ฟรี
อ๋อ
ปกติแล้วกศนเนี่ยเขาเป็นนโยบายของรัฐ
ครับ ครับ
ให้เรียนถึงม.3 ฟรี
อ่า
นะฮะเราก็ไปเสนอนายชวนว่าตอนนั้นนายชวนเป็นนายกนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าเห็นควรให้ทหารเนี่ยได้เรียนถึงม.6 ฟรี
จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้
ท่านอนุมัติ ใช่ครับถึงทุกวันนี้แล้วก็ก่อนปลดประจำการแล้วก็ฝึกอาชีพให้ระยะสั้นแล้วก็จัดตลาดและแรงงานให้
อ่า ครับ อ่า เนื่องจากว่าการไต่ระดับ เพื่อที่จะให้ลงล็อกในช่วงท้าย ว่าท่านมาทำงานสำคัญต่างๆยังไง นะครับไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับแต่เมื่อเป็นแล้ว และจนมาถึงปัจจุบันนั้นยังสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างคุณอุปการเลยทีเดียวนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องเชิญท่านมามีอีกหลายประการนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันช่วงนี้พักก่อนนะครับ
เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้าน คุณภาพสูงสุดในปัจจุบัน แข็งแรงทนทาน ปลอดสนิมนานปี ใช้ดี บำรุงรักษาง่าย
จากจุดเริ่มต้นปณิธานก่อตั้งบริษัทไอยรา ส่งเสริมคุณค่างานวิจัยไทย แบ่งปันโอกาสสู่สังคม สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างสังคมแห่งคุณค่า สร้างแบรนด์สีขาว We Care We Share We Grow.
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้ว จะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็น โรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจร ขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง วันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
บริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมาก สนใจร่วมงานกับเรา โทร 0914365331 บริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด
กระบี่ รีสอร์ท
ถามหามือทองต้องบ้านสวนนวดไทย เมืองทองธานี ถนนติวานนท์ ปากเกร็ด นนทบุรี 02 503 2799 02 503 3799 เพื่อนเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ตำนานแห่งการเรียนปริญญาตรีจากที่บ้านเพียง 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี ด้วยประสบการณ์ 20 ปี มีผลงานช่วยเพื่อนให้สำเร็จเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิตกว่า 2,000 คนทั่วประเทศ พิเศษสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เพื่อนเรียนเปิดโอกาสให้สามารถเรียนได้ฟรี
จากจุดเริ่มต้นปณิธานก่อตั้งบริษัทไอยรา ส่งเสริมคุณค่างานวิจัยไทย แบ่งปันโอกาสสู่สังคม สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างสังคมแห่งคุณค่า สร้างแบรนด์สีขาว We Care We Share We Grow.
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับนายทหาร ชั้นผู้ใหญ่นายทหารระดับสูงของกองทัพไทย ซึ่งวิถีชีวิตของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ก็ถือว่ายังโชคดีที่รักษาชีวิตกลับมาได้ หลังจากที่ไปรบในต่างประเทศด้วย นะครับเป็นทหารที่เรียกว่าเปิดยุทธศาสตร์ให้หน่วยต่างๆนั้นสามารถมีความสะดวกคล่องตัวในการเข้าถึงพื้นที่เป็นนายทหารช่าง แต่ก็เป็นนายทหารที่จบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับถือว่าเป็นเกียรติแก่โรงเรียนนายร้อยสำหรับนักเรียนนายร้อยทุกคนศิษย์เก่าทุกคนที่จะต้องรักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับคิดดีทำดี วิสัยทัศน์ในเรื่องของการศึกษานั้นสำคัญ นะครับเรียกว่าน้องเณรหรือว่าเด็กๆทหารเกณฑ์เหล่านั้นแทนที่เขาได้รับการสนับสนุนเพียงม.3 แต่ว่าท่านก็ได้เสนอท่านอดีตนายกชวนเนี่ยให้เรียนได้ถึงม.6 และจนกระทั่งมาถึงในปัจจุบัน การศึกษานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ไม่ใช่นั่งเชียร์คนอื่นอย่างเดียวนะครับ ตัวเองก็เป็นแบบอย่างด้วยมาเรียนจบปริญญาโทที่นิด้าแล้วก็จบปริญญาเอกที่ไหนครับท่าน
สวนสุนันทาครับ
สวนสุนันทา ทำวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เรื่องอะไรครับ
อ๋อเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการ
การทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการ
นะฮะแนวทางการแก้ไขปัญหาจากบุคคลสำคัญของประเทศ
military focus หรือเปล่าครับ หมายถึง
ก็คือไม่ได้
ไม่มีนะ
military focus เลยครับ
ครับ
คือว่าตอนช่วงที่ลาออกจากราชการเมื่อปี 43 ก่อนเกษียณ
ครับ
7 ปี
อ่า
นะครับก็มา ช่วยกันกับคุณวีระสมความคิด
ฮะ
ตั้งเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน
ครับ
นะฮะโดยคุณหมอประเวศวสีบอกขอร้องบอกว่าคุณกิตติศักดิ์ กลุ่มพลังเงียบของคุณเนี่ยโดยใช้แนวคิดตรงนี้นะครับในการถักทอเครือข่ายไปช่วยคุณวีระ
อืม ครับ
นะกับหมอพลเดชหน่อยได้ไหมก็เลยไปช่วยครับ
ครับ
ก็คุณวีระสมความคิดก็เป็นเลขาเราก็เป็น1
อ่า
ใน 100คนที่ก่อตั้ง
ครับ
นะจนกระทั่งคุณวีระเนี่ยไปถูกจับติดคุก
ที่เขมร
นะฮะในปี 54 เราก็เลยต้องมาตั้งองค์กรอีกองค์กรหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาตินะครับเราก็เอาคุณมงคลกิจหรือเต้สสเราเนี่ยนะครับมาเป็นเลขาธิการ
ครับ อ่า ครับ เต้ 007เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ ผมก็มาขับเคลื่อนช่วงปี 56 มีปัญหาเรื่องรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
อ่า
นะฮะโดยการที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทั้งเรื่องของโครงการจำนำข้าวแล้วก็โครงการ กฎหมายสุดซอย
อืมครับ
นะครับก็เลยมาตั้งกองทัพนิรนาม
อ่า
นะครับแล้วก็ไปยื่นหนังสือให้คุณยิ่งลักษณ์ยุบสภาลาออกวันที่ 14 พฤศจิกา
ครับ
56 วันที่ 9 ธันวา56 คุณยิ่งลักษณ์ก็ยุบสภาครับ
ครับ
นะฮะพอเสร็จจากงานนั้นเสร็จปั๊บก็ระหว่างนั้นเองก็กลับมาเรียนหนังสือ
อืม
นะฮะมาเรียนหนังสือทำวิจัย
อืม
การวิจัยก็ไปพบว่านะครับประเทศนี้นะฮะมีปัญหาเรื่องทุจริตนะครับเพราะ4ฝ่าย
อ่า
นะฮะ นักการเมือง
ครับ
ข้าราชการ
อ่า
พ่อค้าและประชาชน
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ไปดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร
ครับ
ทุกคนให้คำสัมภาษณ์ให้ข้อคิดมาเหมือนกันหมด
ครับ
จะต้องมีองค์กรธรรมาภิบาล
อ่าธรรมาภิบาล
ตอนนี้
Good Governance
Good Governance เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าพอเราถามว่าแล้วธรรมาภิบาลเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อ่า อ่า
พอศึกษาย้อนกลับไปปรากฏว่า
ครับ
คำว่าธรรมาภิบาล
อืม
นะฮะมาเกิดมาจาก TDRI
ครับ
เขาเอาคำ
สถาบันวิจัย
ใช่ครับเป็นคนกำหนดให้จาก
ครับ
Good Governance เป็นธรรมาภิบาล
อ่า ครับ
นะฮะธรรมะบวกอภิบวกบาล นะฮะก็คือการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี
อ๋อครับ หลักการแห่งธรรมาภิบาลหลักๆคืออะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือ6หลักครับ
อืม
จะต้องครบ6หลักนะครับตั้งแต่หลักนิติธรรม
ครับ อ่า
หลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วม
ครับ อ่า ครับ
หลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่า
ครับ
ทั้งหมด6หลักเนี่ยคือธรรมาภิบาล
อ่า อ่า
ขาดหลักใดหลักหนึ่งไม่ใช่ธรรมาภิบาลไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงมุ่งเน้นในเรื่องของธรรมาภิบาล
ใช่ครับโดยเฉพาะ
ถึงแม้ว่าจะไม่สมหวัง100%ก็ดีกว่ายังไม่ได้ทำอะไร
ต้องทำจำเป็นต้องทำมากๆตอนนี้กำลังสร้างเครือข่ายแล้วตอนนี้กำลังเปิดสอนออนไลน์
อืม อ่า
รุ่นที่1กำลังสอนอยู่
ครับ
นะฮะ
อ่า
สัปดาห์ละ3วัน
ฮะ
นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์รุ่นหน้าก็จะเปิดรุ่นที่2แล้วนะครับเราเน้นเรื่องคุณธรรม
ครับ อ่า
คุณธรรมที่เอามาเน้นคือคุณธรรม4ประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9รับสั่งไว้
ครับ
เมื่อ 25 เมษายน 2525 ตอนกรุงรัตนโกสินทร์ครบ200
ครับ
ปี
ฮะ
ท่านรับสั่งไว้ว่า หนึ่งนะ ต้องให้มีความซื่อสัตย์
อ่า
นะฮะจริงใจต่อตนเอง
ครับ ครับ
ที่จะทำในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์เป็นธรรม
ครับ
สองจะต้องรู้จักข่มใจตนเองประพฤติอยู่ในสิ่งที่ดีงามนั้น
ครับ อ่า
สามต้องอดทนอดกลั้นที่จะไม่ก้าวล่วงความสุจริตไม่ว่าจะประการใดก็ตาม
ครับ อ่า
ประการที่สี่
ครับ
จะต้องรู้จักเสียสละ
อืม
ละวางความชั่วแล้วเสียสละส่วนน้อยของตนเพื่อส่วนรวม
อืม ครับ
ซึ่งตรงที่ท่านรับสั่งเนี่ยนะครับท่านไม่ได้คิดเองนะไปศึกษาแล้วถึงพบว่าท่านเอามาจากคารวาสธรรม
อืม ครับ ครับ
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้
อ่า
คือสัจจะ ธรรมะ
ครับ
ขันติและจาคะ
ในฐานะที่ท่านเป็นนายทหาร
ครับ
พัฒนา
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่รักความก้าวหน้ารักชาติบ้านเมืองด้วยจริงใจ
ครับ
นะครับรู้ว่าท่านมีความจริงใจกับบ้านเมืองจึงเชิญท่านมา
ครับ
ท่านคงจะได้ยินในเรื่องของคลองไทย อภิมหาโปรเจกต์ทหารช่างจะต้องรู้เรื่องนี้สัก1
โอ้โห
นาทีเอาหน่อยเชิญเลยครับ
เรื่องคลองไทยนะครับต้องถือว่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะฮะแล้วพยายามกันมาหลายยุคหลายสมัย
อ่า ครับ ครับ
ถ้าถึงย้อนประวัติศาสตร์ไปเราไม่ต้องย้อนไปไกลนะครับ
ครับ
ช่วงที่เรายังมองว่ายังเป็นสงครามเย็น
อ่า
นะฮะตอนนี้สงครามก็เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆจนสุดท้ายขณะนี้เป็นสงครามชีวภาคละ
ครับ
วันนี้โลกไร้พรมแดนละแล้วเป็นยุคไอทีละ
อืม อืม
งั้นปัญหาเรื่องความมั่นคงเนี่ยนะครับในการที่จะขุดคลองแล้วบอกแผ่งแยกแผ่นดินแล้วไม่เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่ละ
ลืมไปเลย อ่า
ลืมไปเลย
ครับ
นะครับวันนี้ถ้าในความเห็นส่วนตัวนะครับผมเรียนได้เลยนะครับผมเห็นด้วยในการที่จะต้องขุดคลองไทยนะเพราะจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมานะครับกู้บ้านกู้เมืองได้
อ่า อ่า
สร้างงานมหาศาลสร้างความมั่นคงมหาศาล
อ่า
ลดปัญหานะฮะ เส้นทางเดินเรือ
อ่า
ซึ่งการคับข้างทางเรือเนี่ยถือว่าเป็นการขนส่งที่ถูกที่สุดประหยัดที่สุด
อ่า อืม อืม
งั้นการที่เราจะมาขุดคลองไทย
ครับ
นะครับให้เกิดขึ้น
อืม
นะเห็นด้วยในการสนับสนุน
ครับ
บุคคลที่กำลังทำอยู่ทั้งหมด
ครับ
แล้วมีคนเขาจะลงทุนให้
ครับ
นะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถึงจะมันสั้นก็จริง 2-3 วันที่เร็วขึ้น
อ่า ครับ
มันก็ดีกว่าที่จะต้องให้เสียเวลาไป 2-3 วัน
มันจะมีอีกไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชีวิตหรือเป็นล้านที่เกิดใหม่เลย
แล้ว
อืม
มันจะได้งานอีกมากมายมหาศาล
ครับ
นะครับถึงเวลาที่ควรจะต้องทำ
เอาละครับ1 นาทีสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้ข้อคิดอะไรแก่ใครแล้วก็ขอบคุณอะไรใครเชิญเลยครับ
ครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับสังคมไทยนะครับถึงเวลาแล้วประชาชนจะต้องมาเริ่มตั้งแต่การแก้ไขปัญหาการเมืองที่ 88 ปีเป็นประชาธิปไตยนะให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงจะต้องมีพรรคการเมืองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนนะครับอันนี้คือหลักสำคัญต้องให้เกิดตรงนี้ให้ได้
อืม
นะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ฝากถึงประชาชนทุกคนก็คืออยากให้ทุกคนนะครับเอาอันนี้ไปใช้นะครับ
ครับ
สัจเจนาลิกวาที่หนัง พึงชนะคนพูดปดด้วยความจริง ถ้าเราอยู่ด้วยความจริงแล้วเนี่ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแล้วอย่าไปกลัวว่าคนพูดความจริงแล้วต้องตายนะครับ
อืม
วันนี้กฎหมายมีไว้คุ้มครอง
อืม
ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องลุกขึ้นมานะครับแล้วอย่าไปกลัว ถ้าหากว่าเราเดินตรงนี้เสร็จด้วยคุณธรรม แล้วนำหลักธรรมาภิบาล6หลักไปสู่การปฏิบัติที่เป็นจริง เราคงเห็นหน้าเห็นหลังกันเมืองไทยจะไปสู่ยุคไทยศรีวิไลครับ
ครับภรรยาของท่าน ชื่ออะไรครับ
ดร.บวรพันธ์ครับ
ดร.
รัฐประเสริฐครับ
บวรพันธ์รัตประเสริฐลูกกี่คนครับ
ลูก2คนครับพันตรี
คนแรกพันตรี
บวรศักดิ์
บวรศักดิ์
ครับคนเล็กบวรสิทธิ์ครับ
บวรสิทธิ์
ครับมีหลาน2คน
นะครับ หลานสองคนช่วยบอกชื่อหลานหน่อยเดี๋ยวก็โตมาจะน้อยใจ
อ๋อ หลานคนแรกเป็นผู้หญิงนะครับชื่อบุญครับ
ครับ ชื่อบุญ
ครับส่วน หลานคนที่2เป็นผู้ชายครับชื่อบาลุกครับ
บาลุกนะ
ครับ
ท่านมีน้องชายเป็นพลเอกเหมือนกันชื่ออะไรครับ
พลเอกไพโรจน์รัตนประเสริฐครับแต่เสียไปแล้วครับ
พลเอก เสียไปแล้วนะพลเอกไพโรจน์รัตประเสริฐ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับครบสมบูรณ์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่ามีไม่มากนักในประเทศไทย ที่มีบุคคล ที่มีความคิด นอกจากสายเลือดสัญชาตญาณของการเป็นนายทหารที่ได้รับการฝึกฝนมาโดยตรงแล้วก็ไปรบมาจริง แล้วก็พัฒนาจริงสัมผัสทั้งการเมืองสัมผัสต่างๆหลายอย่างจึงถ่ายทอดออกมาในใจ นะครับแล้วก็มองในเรื่องของธรรมาภิบาลนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเป็น priority ของความสงบสุขก็ว่าได้ของบ้านเมืองนะครับท่านพลเอกดร.กิตติศักดิ์รัตประเสริฐขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คลองไทย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน The Thai Canal for Sustainable Development Possibility Mission.
คุณสิทธิพล as you are the entrepreneur and investor and who are interested about คลองไทย mega project,
Yes.
what would you like to say in the Mandarin through the peoples in China, please?
围绕这个泰国运河，就是这个 Canal，这对全世界人都有很大的影响，还有对全世界人都有帮助，啊，对环保也是很重要。我本人希望，全世界的人和中国人都帮助这个项目可以早期完成，开始建设，
อืม
就是我的希望。更希望泰国的政府快一点的给我们的支持，跟全世界的人给我们支持啊，谢谢。
อ่า